สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาดูการฟิตซ้อมนะครับของคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับก็คืออาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละครับระหว่างนะครับฝ่ายแดงนะครับเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์นะครับก็จะเจอกับฝ่ายน้ำเงินครับ เจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์นะครับก็ถือว่ารูปร่างช่วงชกนี่และอายุอานามนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับฟอร์มนี่ก็ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับค่ายใหญ่ครับแฟร์เท็กซ์เจอกับสิงห์มาวินนะครับก็บอกเลยครับว่าได้เสียแน่นอนครับเราก็จะมาดูการฟิตซ้อมของเจ้าเฟอร์รารี่นะครับว่าเตรียมอาวุธเด็ดอาวุธอะไรนะครับมาสู้กับมวยเข่าวงในเหนียวแน่นอย่างตะเภาแก้วนะครับ เป็นไงครับได้เห็นเบสิกนะครับการออกแข้งนะครับนี่คืออาวุธที่เฟอร์รารี่นะครับจะงัดไปสู้กับตะเภาแก้วนะครับไม่ได้มีแต่แข้งขวานะครับก็มีเข่าด้วยนะครับแล้วก็มีเตรียมหมัดเตรียมศอกมาสู้กับตะเภาแก้วทุกรูปแบบนะครับก็อาทิตย์นี้รับรองนะครับว่าเดือดแน่นอนครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันกีฬาตารางการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับได้ที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ หลังจากเราดูเฟอร์รารี่ซ้อมไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาดูนะครับตะเภาแก้วนะครับดูว่าเขามีอาวุธอะไรที่เด็ดๆนะครับมาสู้กับเฟอร์รารี่นะครับเชิญชมครับ
ไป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 เลยไปไปอย่าไปอย่าไป ไป
เป็นไงครับเราได้เห็นคลิปการฟิตซ้อมทั้งของเฟอรารี่และตะเภาแก้วนะครับเฟอรารี่ซ้อมแข้งนะครับเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับส่วนตะเภาแก้วนี่ก็เลยได้ว่าเป็นมวยเข่านะครับก็ เล่นเข่านะครับก็ปั้มเข่าซ้อมเข่าอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีลงนวมกับชาโดนะครับก็ถือว่าอาทิตย์นี้นี่ผม บอกเลยครับว่าน่าจะสนุกนะครับคู่เอกนะครับก็ทั้งคู่จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับพิกัดนี้นี่ ดูว่าจะมีปัญหาไหมนะครับเนื่องจากมวยหยุดนานและนักมวยทั้งคู่ก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับพิกัดนี้จะมีปัญหาไหมจะมีการแผ่วปลายไหมหมดไหมนะครับอันนี้ต้องรอติดตามนะครับ ก็ทั้งคู่นะครับก็ถือว่าอยู่ค่ายใหญ่นะครับค่ายแฟร์เท็กซ์และค่ายสิงห์มาวินผมเชื่อเหลือเกินครับว่า จะเป็นคู่ที่สนุกได้เสียนะครับ ซึ่งฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ที่ช่องเจ็ดนะครับเฟอรารี่นี่ก็พลิกชนะคะแนนนะครับเจ้าฤทธิเทวดาสิทธิกุลไปแบบเรียกว่าพลิกล็อกนะครับวันนั้นก็ถือว่าชนะแบบสวยงามครับส่วนตะเภาแก้วนะครับวันนั้นนี่ก็เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับกับศิวกรก็ผลปรากฏว่าเสมอนะครับทำให้คาใจนะครับก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งนะครับอาทิตย์นี้นะครับเราก็มารอดูนะครับว่าระหว่างเฟอรารี่และตะเภาแก้วนะครับใครจะเข้าป้ายนะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับชอบใครนะครับรักใครชอบใครนะครับก็เม้นได้นะครับแสดงความคิดเห็นได้นะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังกันทุกวันทุกอาทิตย์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจเราด้วยนะครับก็หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันกีฬาตารางการแข่งขันต่างๆนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับได้ที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ